จุฬาน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นจุฬาใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคัก
น้องวันนี้มีของมาฝาก แต่ว่ายังไม่ให้ต้องเล่นเกมก่อน
เกมอะไรอ่ะ
E-Melody ใครชนะก็จะได้เอาของรางวัลไป โอเคเรามาเริ่มกันนะครับ ยกมือตอบ
จับจับ
เอ้ยได้แล้วใช่ต่อไปต่อไป
กินจุฬา
มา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  มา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 ต่อไปต่อไป
ใส่ว่า
คนนี้คนโอ้ยพีก่อน
เด็ก
โอ้ยนี่ถูกนี่ถูก ก่อน
มันนี่มัน
โอ้ยนี่ตอบอันนี้ตอบเองก่อนมีคะแนนเท่ากันนะครับคะแนนสุดท้าย ทีมนี้ชนะไปนะครับ ของรางวัลก็คือ อาซาอิสตอรี่
สบายกินเลยค่ะ
ทีมแพ้
กินจริงจังมาก
อยากทานด้วยอ่ะ แพ้ไปคะแนน
ช้อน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  รสชาติเป็นยังไงล่ะเนี่ย
รอเล่นเอาไปกินเหมือนกัน
ไม่ชนะก็ได้กิน รอเพลงนี้มานาน แต่ชนะได้กินก่อน
อาซาอิสตอรี่